โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในช่วงนี้ เรื่องเด่น ประเด็นใหญ่ เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจก็คงไม่พ้นเรื่องของ โรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่าที่ผมจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วถึงแม้โรคเชื้อโควิด สิบเก้า จะน่ากลัว แต่มี อาการอย่างหนึ่งที่ ดูน่ากลัวยิ่งกว่า นั่นคืออาการ โควิดลิซึม ผมอยากจะขอ ยกตัวอย่าง ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า เอ๊ะ มันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยในสังคมเราด้วยนะครับ มีข่าวตัวหนึ่งนะครับ มีชายคนหนึ่งเป็นลมล้ม อยู่ที่แถวแถวอ้อมน้อย มีคนพบ มีคนเห็น แต่ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปช่วย เพราะกลัวว่าถ้าชายคนนี้ เป็นโควิด ก็จะทำให้ตัวเขาเองติดเชื้อไปด้วย เพราะฉะนั้น ก็ได้แต่ยืนมอง ถ่ายคลิป ไลฟ์ ครับ จากนั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ จัดการใส่ชุด พี พี อี มารับตัว ชายคนนี้ไป และสุดท้ายตรวจสอบแล้วก็พบว่าเขาหน้ามืดเป็นลม เพราะว่า พักผ่อนน้อย ไม่ได้กินข้าว แถมกินกาแฟไป สามแก้ว ครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งข่าวก็บอกว่าบีบหัวใจทารก ยี่สิบเจ็ด วันติดโควิด โอเค คุณแม่ก็ได้รับกำลังใจจากโซเชียลกันเยอะแยะเลย ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของที่โคราช เป็นภาพของที่คุณแม่กำลังส่งมอบลูกวัยเกือบเดือน ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย เนื่องจากว่าพอตรวจ ตรวจ ตรวจเชื้อละ ผลปรากฏว่าลูกหนึ่งเดือนติดโควิด ส่วนคุณแม่ไม่ติด อืม และ แล้วก็มีข่าวออกมาหลังจากนั้นอีกว่าจริงๆแล้ว ณ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขอ ขอให้แม่เด็กไปด้วย แต่ว่าแม่ไม่ยอมไป เพราะมีความกลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อ ไปด้วย ก็ไม่ยอมที่จะไปดูแลลูก อืม ข่าวนี้จริงเท็จประการใด แต่ก็น่าคิดนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในสังคมเราจริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยล่ะครับที่ ผู้ผู้ป่วยโควิดถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง พอคิดถึงเหตุการณ์ประมาณนี้นะฮะ ทำให้ผม คิดย้อนไปในอดีตนะครับ คิดถึงโรคที่มันไม่มีทางรักษา รักษาไม่หาย และ คนที่เป็นโรคนี้นะ ถูกทอดทิ้งในสังคม อย่างเช่นโรคเอดส์ สมัยก่อนนะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว อาการของคนในสังคมที่แบบกลัวติดเชื้อไวรัส ที่ไม่มีทางรักษาอย่างเชื้อ เอช ไอ วี หรือเราเรียกกันแบบสั้นๆว่าโรคเอดส์ โรคนี้ไม่มีทางรักษาให้หายขาดเลย มีแต่ว่ารักษาตามอาการ และมันสามารถแพร่เชื้อได้ผ่านทางเลือดและการมีเพศสัมพันธ์ มันก็คำจำกัดคำจำกัดความของคนที่เป็นโรคเอดส์การแพร่เชื้อมันก็มีแค่เนี้ย อืม และคนที่เป็นโรคนี้บอกได้เลยครับว่า สังคม ไม่ต้องการ ถูกกีดกันออกจากสังคม เป็นคนที่น่ารังเกียจ ไม่มีใครอยากคบหา ไม่มีใครอยากคุย ไม่มีใครอยากมองหน้าแม้กระทั่งเดินสวนผ่านก็ไม่มีใครอยากทำเลย นั่นคือสมัยก่อนถ้ารู้ว่าคนนี้นะ เป็นโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นโรคเอดส์ เพราะอะไร เพราะคนสังคมสมัยนั้น ขาดความรู้ และก็กลัวกันไปทุกอย่างเลยว่า ถ้าฉันไปมองหน้าเขา ถ้าฉันไปเดินสวน ถ้าฉันไปกินข้าวด้วย ฉันไปพูดคุยด้วย ตัวฉันเองก็จะติดเชื้อโรคที่รักษาไม่หายแบบนี้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว โรคเอดส์มันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้น อืม ยกเว้นแต่ว่า มือของคุณมีแผล และไปจับเลือดสัมผัสกับเลือดของคนที่เป็นโรคเอดส์นั่น มีโอกาสที่จะติดได้ อืม และ กว่าสังคมจะยอมรับได้มันใช้เวลาหลายปีเลยล่ะครับ ใช้เวลานานมากเลย นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นโรคเอดส์เป็นคนที่น่าสงสารแหละ เพราะว่าเขาไม่มีทางรักษา เขาต้องรักษาตามอาการ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเขาบกพร่อง แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย และ พอมามองกลับมาในปัจจุบันนี้ อาการกลัวแบบนั้น ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อาการของคนในสังคมปัจจุบัน ถ้าคิดถึงตามตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้สองตัวอย่าง มันคล้ายๆกันแบบนั้นละ แต่คราวนี้แค่ตัวเชื้อมันเปลี่ยนไป มันคือเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทุกๆคนกลัวกันเพราะ อะไรเอ่ย เพราะมันติดกันง่าย ไม่มีอะไรรักษาได้เลย ยกเว้นรักษาตามอาการ ถ้าผมจะให้คำจำกัดความอาการแบบนี้ ผมอยากจะ เพิ่มคำว่า ไอ เอส เอ็ม เข้าไปหน่อย ลิซึม ขอเรียกมันว่าเป็นโควิดลิซึมละกัน นะฮะ โควิดลิซึม ผมที่ผมพูดคำศัพท์นี้ออกมา ก็เพื่ออยากจะบอกในเชิงสัญลักษณ์ว่า โควิดลิซึม มันเป็นอาการของคนที่คลั่ง เป็นอาการของคนที่ มีความ เอ่อ จะพูดนะ คลั่งหรือบ้า หรือมีความเชื่อในเรื่องโควิดแบบสุดโต่ง แบบเชื่อมากเกินกว่าเหตุ หรือ กลัวมากเกินกว่าเหตุ โดยขาดการศึกษาให้ดีว่ามันจะติดง่ายยังไง มันติดยากไหม หรือ มันป้องกันยังไงได้บ้าง นะครับ พอมองย้อนกลับไปถึงคนในสังคม ที่มองถึงคนติดเชื้อโควิด มันมองได้ได้ได้ในแง่หนึ่งว่า คนที่เป็นคนใกล้ชิดหรือว่าญาตินี่แหละ อืม มีข่าวมีเหตุการณ์เหมือนกัน ว่าญาติแท้ๆกันเอง ก็มีอาการโควิดลิซึมด้วย ก็ก็น่าแปลก ถ้าเป็นคนอื่นเขาอยากจะรังเกียจ อยากไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากเข้าไปปฏิสัมพันธ์ มันก็ยังพอเข้าใจได้ไง มันเป็นคนอื่นไง แต่พอเป็นเป็นคนใกล้ชิดเป็นญาติกันแท้ๆ อืม คนเป็นพ่อแม่ คนเป็นลูก คนเป็นหลาน กลับปล่อยให้ญาติแท้ๆกันเอง อยู่แบบตามมีตามเกิด ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร หรือกลัว มีภาวะโควิดลิซึมกลัวมากเกินกว่าเหตุจนเกินไป เพราะการที่กลัวมากเกินไป ผมบอกได้เลยว่านั่นเพราะคุณ มีความเข้าใจในเรื่องเชื้อโควิดยังน้อยอยู่ และผมขออนุญาตใช้คลิปนี้ในการอธิบายเกี่ยวกับเชื้อโควิดว่า คุณจะติดเชื้อโควิดได้นะครับ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ คุณอยู่ใกล้คนที่มีเชื้อโควิด และคนที่มีเชื้อโควิด ปล่อยฝอง เอ่อ ปล่อยฝอยละอองออกมา และฝอยละอองเล็กๆนั้นสามารถออกมาได้จาก ปาก ปากมีอะไรบ้างเอ่ย มีการไอ การจาม สามารถออกจากได้ทางจมูก คือการหายใจออก ถ้าคนที่มีเชื้อโควิดปล่อยฝอยละอองออกมา และเขาไม่ได้ใส่แมสนะ และคุณอยู่ใกล้ๆในระยะ หนึ่งเมตร สองเมตร และในขณะที่เขาปล่อยออกมา คุณสูดหายใจเข้าไป นั่น คุณมีโอกาสติดเชื้อ อืม นี่พูดถึงเพราะว่าคนติดเชื้อไม่ได้ใส่แมส ไม่ได้ใส่หน้ากาก และปล่อยฝอยละอองออกมานะ และคุณยืนอยู่ตรงนั้น คุณก็ไม่ได้ใส่แมสเหมือนกัน คุณสูดเข้าไปเลย ติดเชื้อ แน่นอน มีโอกาสติดเชื้อนะครับ แต่ถ้าคนติดเชื้อคนนั้น หรือว่าคู่สนทนาของคุณน่ะ ใส่แมส โอกาสที่ฝอยละอองมันจะออกมา มันก็มีน้อยลง มันอาจจะเล็ดลอดออกมาจากใต้หน้ากากได้บ้าง แต่มันก็น้อยมากนะฮะ คนติดเชื้อใส่แมสก็น้อย และ ถ้าคู่สนทนาของคุณใส่แมส และตัวคุณเองใส่แมสด้วย อ้าว โอกาสที่จะติดมันก็ยิ่งน้อยลงไปอีกสิครับ ใช่ไหมฮะ มันดูมันดูเหมือนมันยากขึ้นนะ เพราะว่าตัวเชื้อจากคู่สนทนาของคุณ กว่ามันจะเล็ดลอดออกมาอ่ะสมมติมันเล็ดลอดออกมาได้นิดนึง แต่มันก็ยังมาผ่านด่านของคุณอีกว่าเออคุณก็ใส่แมส ใช่ไหม อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่า คู่สนทนาคุณใส่แมส คุณใส่แมส และคุณยืนอยู่ห่างกัน ประมาณสองเมตรหรือมากกว่า โอ้ แล้วคุณคิดไหมครับว่าไอ้เชื้อที่มันเล็กๆที่มันเล็ดลอดออกมาได้เนี่ย มันไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับ มันหนักกว่าอากาศ ฉะนั้นมันก็จะต้องตกลงไปที่พื้น อ่าที่พื้นหรือที่โต๊ะอ่ะสมมตินั่งคุยกันในโต๊ะที่ยาวห่างกันสักสองเมตร อ่ะ มันเล็ดลอดออกมาจากหน้ากากได้อ่ะมันตกอยู่ในพื้นแต่มันก็น้อยใช่ไหมใส่แมสกัน ประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้น ประมาณนั้นแต่ ถ้าเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปอีกถ้าคุณพกสเปรย์บ่อยๆฉีดบ่อยๆอ่ะฉีดบริเวณอ่ะที่คุณอยู่ฉีดมือล้างมือสมมุติ สมมุติมันเล็ดลอดออกมาจากหน้ากาก มันลอยออกมาสักเมตรแปดสิบมันตกอยู่ที่โต๊ะที่คุณคุย และเผอิญมือคุณไปจับอีโต๊ะตรงนั้น ถามว่าคุณมีโอกาสติดไหม ขอบอกว่า ก็ยังไม่มีโอกาสติดนอกเสียจากว่าคุณเอามือไปจับอีตัวฝอยละอองที่มันติดเชื้อเนี่ย แล้วเอามาล้วงแคะแกะเกาเอามาจับตาจมูกปากเนี่ยจับตาจมูกจับปาก นั่นแหละคุณถึงจะมีโอกาสติดเชื้อโควิด แต่ถ้าคุณเอามือไปสัมผัสไอ้ฝอยละอองที่ติดเชื้อ และคุณเอามาฉีดสเปรย์ ฉีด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  แล้วก็ล้างฉีดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย โอกาสความเสี่ยงยิ่งจะ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้น ผมอยากจะขอบอกคนที่มาคนที่มีอาการโควิดลิซึมว่า อาการกลัว ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะรู้สึกกลัว เพราะว่าคุณจะได้จัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างรอบคอบระมัดระวังนะฮะ เชื้อโควิดติดกันง่ายก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับ แค่มองตากันก็ติดกันแล้ว หรือแค่เดิน เฉียดกัน ก็ติดกันแล้ว ก็ไม่ใช่อย่างนั้นอีกนะครับ ไม่ใช่นะครับ คุณสามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสังคมได้ นะครับ ตามที่คุณสามารถ พอพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของ อ่า ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของ คนจมน้ำ มีเด็กคนหนึ่งนะครับ กำลังจมน้ำ แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ ชายคนหนึ่งผ่านมา ก็บอกกับเด็กว่า เฮ้ย เราช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอะว่ายน้ำไม่เป็นเลย อีกคนผ่านมา ก็บอกว่า เฮ้ย เราช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะ ตอนเนี้ยเราป่วยอยู่ เดี๋ยวลงไปในน้ำ เดี๋ยวเราเปียก อีกคน ผ่านมาอีก ก็บอกเด็กที่จมน้ำบอกว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย เรามีธุระจะต้องไปทำต่ออ่ะ เราช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะ เจ้ารอคนอื่นมาช่วยก็แล้วกันนะ สุดท้าย ไม่มีใครช่วยเลยครับ เด็กคนนี้ก็จม น้ำตายไป ถามว่า ถามว่า ถ้าคุณจะต้องช่วยเด็กจมน้ำคนเนี้ย คุณจะทำยังไง แน่นอนครับ อย่างแรกคุณก็คงต้องดูตัวเองใช่ไหมว่า คุณว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็น อ่ะ ถ้าคุณว่ายเป็น คุณคงจะกระโดดลงไปช่วยล่ะ อืม ใช่ไหมฮะ หรือถ้าคุณว่ายไม่เป็น ผมก็เชื่อว่าคุณก็คงจะ หา คนอื่นๆมาช่วย หรือตะโกน ขอความช่วยเหลือ หรือคนที่ว่ายน้ำเป็นอ่ะ มาช่วย หรือ อ่ะ หลังจากที่คุณตะโกนบอกคนอื่นมาช่วยแล้ว ยังไม่มีคนมา คุณอาจจะมองสถานที่ตรงนั้น มีกิ่งไม้ มีอุปกรณ์อะไรที่จะมายื่นให้เขาจับลากเข้ามาไหม หรือมีอะไรแถวๆนั้นที่มันจะลอยน้ำได้ โยนไปให้เขาได้จับ เพื่อให้เขาเกาะ ในระหว่างที่มีคนว่ายน้ำเป็นมาช่วยไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ที่เป็นตัวอย่างที่จะบอกว่า คุณสามารถที่จะช่วย คน อื่นๆได้ โดยที่ คุณอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นก็เป็นได้ เช่นเดียวกันครับ คนที่มีอาการโควิดลิซึมก็คงจะมีเหตุผล หลายๆประการ ที่อยากจะออกห่างจากคนติดเชื้อ แต่เช่นกันครับ เหมือนกับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นล่ะ มันก็ยังมีวิธีการอื่นๆอีกในการที่จะช่วยเหลือคนติดเชื้อเหล่านี้ได้ ผมก็อยากจะให้คุณปฏิบัติกับคนอื่นๆ เหมือน เขา เป็น คนนะครับ เหมือนเขาเป็นคน อย่าปฏิบัติกับคนติดเชื้อโควิด เหมือนเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในสังคมร่วมกันอีกเลยนะฮะ อาการของโรคสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยน่าสงสารนะฮะ อาการของโรคที่เขาเป็นอยู่ มันทำให้ตัวคนติดเชื้อโควิดเอง แยกกันอยู่และเขาโดดเดี่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อย่าทำให้อาการกลัวเกินกว่าเหตุ หรือว่าโควิดลิซึมของคุณเนี่ย มาทำให้คนติดเชื้อโควิดที่อยู่รอบข้างคุณ รู้สึกแย่ไปมากกว่าเดิมอีกเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากอยาก อยากจะบอกนะครับ อยากจะบอก เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอบอก ผมขอบอกว่าจริงๆแล้ว โควิดนะครับ อาการเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนที่ติดเชื้อโควิดได้ โดยเฉพาะช่วงนี้ มีการรณรงค์หรือมีนโยบายออกมาเรียบร้อยแล้ว ที่ให้คนที่จุดให้คนที่ติดเชื้อสีเขียว มาแยกกักตัวอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้น คุณเอง ก็จะต้องอยู่ร่วมกับคนที่ติดเชื้อ เพราะฉะนั้นอย่าแสดงความกลัวโควิดลิซึมออกมามากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าโรคเหล่านี้ นะครับ มันง่ายก็จริงที่จะติด แต่มันก็ไม่ได้ยากที่จะป้องกันนะครับ เพียงแค่คุณห่างกันไว้ ใส่มาสก์ ไม่ขาดสเปรย์นะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ เพียงเท่านี้เลย และสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกนะครับ ทุกคน ตื่นกลัวได้ครับ แต่ขออย่างเดียวนะฮะ อย่า ตื่นตูมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ